ไอ้เนี่ยบ่ครับ โอ้ย โอ้ย ผมจะบ่กินหลายนะจ่าชาติ ควบคุมอาหารกินเป็นหมู่ผมนะจ่าชาติครับ
เดี๋ยวผมกินเป็นหมู่ซั่น อันนี้ที่นี่ป้ายนี่เจ้าบ่ต้องมาเขียนดอก อันนี้ยังนี่ ลดอาหาร ลดน้ำหนัก 1 วันอ้วนมากแล้ว
ครับ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เนื้อ มีแต่เนื้องามเลยพี่น้องเอ้ย ของแท้เลยเด้นี่ เขียงเนื้อบ้านขอนแก่นครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ แซ่บแซ่บ มื้อนี้มีนี่เนาะครับ มีตับด้วยพี่น้องเด้อนี่ แล้วก็มีนี่ ไข่หลัง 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 ตับหย่อนครับพี่น้องนี่ ตับหย่อน เอา เดี๋ยวผมสิซอยเนื้อคนเจียวคันแทนา พุ่นน่ะ ทางนี้น้ำบ่ท่วมเด้ทางนี้ เพีย <laughs> เอา เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเนาะ 30 กีบ เอา ขออนุญาตซอยเนื้อจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เนื้อสัน เนื้อสัน โอ้ เป็นตาแซ่บจ้ะเนาะ พุ่นน่ะ คัก โอ้ เนื้อเราคักขนาด ซอยจุ ซอยจุพี่น้อง ซอยจุ โอ้ คักคักคัก เนื้อสันนี่เป็นเนื้อส่วนที่พลอยที่สุดเลยเด้อ งามเลย ซอยจุกินผู้เดียวแซ่บๆ เนาะพี่น้องเนาะ กินผู้เดียวแซ่บๆ เลยเด้เนี่ย ตับจักหน่อย ตับจักหน่อย แบบลูกเต๋าดีกว่าตับนะ เดี๋ยวสิคนเจียวจักหน่อยได้ปะเนี่ย ลูกเต๋า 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 ตับต้องลูกเต๋าเด้อ เอา คนเจียวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อบัดนี้ เดี๋ยวคนเจียวจักบาทก่อน เดี๋ยวๆ คันแทนาหน่อยนะ โอ้ มีแต่แนวแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย คันแทนา คันแทนา โอ้ย จักหน่อยก่อน จักหน่อยก่อน เอาแต่หม่องแซ่บๆ ซอยเลยเด้อเนี่ย เอาแต่หม่องที่เด็ดเลย คันแทนาขาวจั๊วะนี่ เอา กินผู้เดียวกินส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย จะซอยหลายดอกกินบ่หมดเนาะ เอา สิคนแจ่วได้ปะเนี่ย เออ อันนี้เพีย เพีย เพียอ่อน เพียอ่อน โอ้ พี่น้องเอ้ย ของแซ่บ ของแซ่บเด้อ เพียอ่อน เพียอ่อน เดี๋ยวสิคนแจ่วนะครับ สูตรจ่าชาติพี่น้องเบิ่ง นี่ อายิโนโมโตะ ผงนัว ผงนัวพี่น้อง กินผู้เดียว แซ่บๆ จักบาทกันนะ มื้อนี้ มื้อนี้แจ่วเฮ็ดสูตรสดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พริกขั่วหอมๆ เนาะ เฮ็ดเผ็ดหลายบ่ดีดอกพี่น้อง แจ่วนี่แนะนำพี่น้องอย่าเฮ็ดเผ็ดเด้อ กัดลูกโดดเลยดีกว่า น้ำปลาครับ น้ำปลา แจ่วเฮ็ดบ่ยากนะครับ แจ่วเพียเนาะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวไหม้ ข้าวไหม้ อู้ หอมครับ ป๊าด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อุ้ย ปะ นี่แหละครับพี่น้อง แจ่ว ใส่หอม เดี๋ยว ใส่หอมจักบาทกันนะ โอ้ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเนาะ เมนูยอดฮิต เมนูแซ่บๆ เมนูง่ายๆ เนาะครับพี่น้อง เอา ใส่หอม นี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ย กินแซ่บๆ กันนะ โอ้ แจ่วพี่น้องเอ้ย อยากบอกอยู่ มา เนื้อสัน เนื้อสัน อู้ พุ่นน่ะ ใหญ่มยางเลย <laughs> ลอง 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 จาง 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 <laughs> ได้การ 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 สีสันจักหน่อยก่อน มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเด้อ โอ้ คักอยู่
อ๋อ จ่าชาติได้ยังครับ โอ้ หากะตื่น
โอ้ พี่น้องเบิ่งนี่
โอ้ ได้ยังอะนะครับ เนื้อบ่ ได้เนื้อบ่ครับ
ซอยจุ๊บ่าวแดง ซอยจุ๊ครับ
อ๋อ ชิมเบิ่งนำจักคำได้บ่ แต่ว่าสิบ่ได้กินดอก เพราะว่าลดหุ่นอยู่
เอ้า อันนี้แม่นยังซั่นเนี่ย
ลดหุ่นครับ
คือว่าลดหุ่นอยู่ครับ โอ้ แต่แซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บเลย
เคยกินแล้ว กินสักคำหนึ่งก็คือสิบ่อ้วนดอกมั้งเนาะ ผมว่าเนาะ ขอนั่งน้ำยังนะ จักคำก็คือสิบ่อ้วน ผมบ่กินหลาย ไปกินหลายบัดมันสิอันนั้น มันสิเฮ็ดบ่ได้คือจั่งเจ้าของเว้าไว้อะนะ ควบคุมแบบว่าเราอย่าไปกินจนแบบว่าเราแน่น หมอว่า
อ๋อ
กินแค่แบบว่ากินได้แต่กินน้อยๆ เหมือน ครับ เหมือนลดปริมาณการกินลงครับ
ควบคุมอาหารเนาะ
ควบคุมอาหาร
เดี๋ยวครับ บ่าวแดง แม่นบ่
แม่น ผมว่าบ่เป็นหยังดอก
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ เฮาบ่ได้กินหลาย
เดี๋ยวๆ ผมให้บ่าวแดงคิดดีก่อน แม่นบ่
แม่นครับ บ่เป็น
บ่าวแดงงดมาได้จักมื้อแล้วเนี่ย
มื้อแรกครับ
มื้อแรก
แม่น มื้อแรก มื้อแรก
เดี๋ยวๆ สิเอาดีบ่
เอาลองมื้อนี้นะ ให้ลองมื้อนี้นะ โอ้ เนื้อสันเนาะนี่ครับ
เนื้อสันครับ
โอ้ ก็พอได้อยู่ครับ อร่อยมาก
พอได้อยู่เนาะครับเนาะ
บ่กินหลายลด
คันบ่าวแดงควบคุมอาหารต้องกินผักหลายๆ เด้อ ครับ
ผักนำเนาะ ผักกระจองก็งามเลยเนาะ โอ้ย ซอยเนื้อก็งามเลย เอาไหม ซาชากินไหมครับ
ผมมากินด้วยกันได้เนี่ย
กิน
ให้ผมกินบ่
ผมบ่กินหลาย ควบคุมอาหารอยู่ครับ
ผมย่านบ่าวแดงบ่ถึง
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ครับ บักพริกก็คักอย่างนี้เนาะ
ครับ
โอ้ ตับก็งามเนี่ย โอ้ย
โอ้ย สดอีก
ผมจะบ่กินหลายนะ จ่าชาติ ควบคุมอาหารกินเป็นหมู่ผมเนี่ย จ่าชาติ
เดี๋ยวผมหยิบเป็นหมู่ซั่น
เอาไหม
โอ้ย เดี๋ยว อย่าวางใส่สิบ่าวแดง
ได้ครับ
คันสิกินจั่งซี้นี่ ป้ายนี่เจ้าบ่ต้องมาเขียนดอก อันนี้ยังนี่ ลดอาหาร ลดน้ำหนัก 1 วันอ้วนมากแล้ว
ครับ
ผมว่าแกะป้ายออกซะ แล้วก็กินนำกันซะ
เอาแบบนั้นบ่ครับ
แม่นครับบ่าวแดง
หาดึงออกเสียซะเนาะ
ให้เขาออกอีก
เป็นจั่งใด๋ซะครับ
โอ้ย คันกินวันนี้เลยก็เอาออกซะบ่าวแดง เอาออกแล้วเนาะ เจ้าเขาลดมื้อเนาะ
มื้ออื่นค่อยลดก็ได้
มื้อนี้ค่อยลดนะ มัน
มื้อนี้กินเสียเนาะ
ไม่มีคำว่าสาย
เนาะ
เนาะ
ในการเริ่มต้นใหม่
ในการเริ่มต้นใหม่
ครับ
ก็ท่านเจ้าก็กินซะ
เนาะ เอาออกเสียเนาะ
อ๋อ ข่อยเอาดึงออกซะ โอ้
โอ้ย
อ้วนมากแล้วเพิ่นว่า <laughs> ลดน้ำหนัก ลดอาหาร 1 วัน
เอามื้ออื่นเนาะ
เอามื้ออื่นซะ มื้อนี้พอแล้ว มื้อนี้เอา
อ่ะ สากินนำกัน แต่ว่านี่ครับ ลุยมานี่จ่าชาติ เอ้า
โอ้ย โอ้ย
เต็มที่บาด
ส่วนทานได้พี่น้องได้ปะเนี่ย
แซ่บ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอาไหมจ่าชาติ มื้ออื่นค่อยลด ไม่มีคำว่าสายในการเริ่มต้นใหม่ เนี่ยครับ พลอยๆ เนาะ
เนื้อพลอยป่ะครับ
โอ้ แซ่บดีเนื้อบ้านขอนแก่นนี่เนาะ
โอ้ ผมเป็นห่วงบ่าวแดงเนี่ย <laughs> บ่ต้องลดดอกเด้อ กินแซ่บปานนี้
บ่ต้องลดหรอกเนาะ
บ่ต้องลดดอก
ลุยแล้วเนาะ
ครับ
ครับ